สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ขณะนี้อยู่กับ สายลุยสายเลาะ OFFICIAL วันนี้ได้มาอยู่ที่ไหนเอ่ย พุทธมณฑลสาย 4 ครับผม อันนั้นที่มุ่งหน้าที่ ไป ศาลายาครับ ศาลายา ทางนี้ไป ทางย้อนกลับไปทางนี้นะครับ ไปเพชรเกษม ไปกระทุ่มแบน อันนี้ผมอยู่ตรงที่ สวนพุทธมณฑลครับผม จอดอยู่ข้างๆนี่ เป็นสวน พระพุทธมณฑลอยู่ตรงนู้นครับ มาจอดทำอะไรเอ่ยตรงนี้ ไม่ใช่มาจอดดักจับความเร็วนะครับ <laughs> มาจอดรอผู้โดยสารครับผม ผู้โดยสารมาที่ม.มหิดลศาลายา ลูกค้าประจำครับผม เขามาซ้อมรับปริญญา ฝั่งนู้นไม่มีที่จอดเลยครับผม ตันหมดครับ ก็เลยมาหลบจอดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าผมเห็นเขาจอดกันครับผม ก็เลย มาจอดอยู่ที่นี่ณตรงนี้ รอเขา เข้าไปซ้อมครับ ซ้อมเสร็จ แล้วก็ เขาจะ โทรมาเรียกครับผม ในสวนร่มรื่นมากครับผม ถ้ามีเสือมานะ ผมเข้าไปนอนเลยเรียบร้อย แต่เสือคงจะไม่เหมาะครับ ถ้าเสือคงจะโดน นอนอยู่คงจะโดนไอ้พวกนั้นลากลงไปในน้ำแน่นอน คงต้องเป็นเปครับผม นี่ครับ วันนี้ได้งานนิ่มๆครับผม มาจอดรอ เหมาเช่าวันครับผมวันนี้ มารอที่นี่เลย ใครที่เข้ากรุงเทพมาจะไปธุระต่างๆนะครับผม แบบว่าไปหลายที่สนใจ สอบถามมาได้เลยครับผม ใครที่เข้ากรุงเทพมาจะไปทำธุระหลายๆที่นะครับผม ไม่ต้องขึ้นรถต่อรถ เอาคันเดียวให้มันจบไปเลยทีเดียว เรามีให้บริการนะครับแท็กซี่สายลุยคันนี้ พร้อมจะบริการทุกๆท่านครับผม นี่ครับ นี่ อยู่ใต้ต้นคูน ค้ำต้นคูนครับผม นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการบริการของแท็กซี่สายลุยครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ บริการไปทำธุระต่างๆหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าให้นำเที่ยวหรือเหมาเช่าวันครับผม เรามีพร้อม จะบริการทุกๆท่านครับผม รถสะอาด นี่เลยสโลแกนรถสะอาดนั่งสบาย ส่งตรง ถึงที่หมาย ปลอดภัยทุกเส้นทาง ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับผม ตรงต่อเวลา คนขับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไว้ใจได้ ขับรถทางไกลได้ขึ้นเหนือล่องใต้ ทัวร์อีสานไปได้หมด ทุกที่ ไปทั่วทีปทั่วแดน แล้วก็มีข่าวมาอีกครับ ข่าวมาแจ้งว่า วันที่ 17 ถึงวันที่ 20 นี้ จะไปอีกแล้วครับผมที่เดิม จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอจุฬาภรณ์ ลูกค้าบอกมา เป็น ว่า ให้ตรวจสอบสภาพเช็ครถรอเลยแต่วันที่ 17 ถึง 20 เดี๋ยวจะเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชอำเภอจุฬาภรณ์ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม แต่ถ้ามีการ เขาเรียกอะไรครับ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับผม อ้าวลืมบอกเบอร์โทร 0926143880 แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมคนที่เข้ามาดูช่องนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม สำหรับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จนกันนะครับสวัสดีครับ